การปรับเปลี่ยนความคิด ในภาพรวมของการจัดการกับความเครียดนั้น เป็นที่ยอมรับกันว่า องค์ประกอบสำคัญของมนุษย์เรา อันประกอบด้วย ร่างกาย ความคิด อารมณ์ ความรู้สึก และพฤติกรรมนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ อีกทั้งยังมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด เพียงเราเริ่มต้นด้วยการผ่อนคลายความเครียด ด้านใดด้านหนึ่งก่อน แล้วด้านอื่นก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย เช่น หากร่างกายของเราอยู่ในภาวะผ่อนคลาย ก็จะส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ ทำให้อารมณ์และความคิด พฤติกรรม เป็นไปในทางที่ดีด้วย แต่เนื่องจากชีวิตของคนเรามีความซับซ้อน มีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในตน และมีปฏิสัมพันธ์กับเรื่องราวในสังคมอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งอย่างเดียว อาจไม่เพียงพอต่อการสู้รบปรบมือกับภาวะเครียดที่รุมเร้าอยู่ หากจะให้ก่อเกิดประโยชน์สูงสุดแล้ว ก็คงต้องปรับในทุกด้าน การปรับเปลี่ยนความคิดก็เป็นวิธีการหนึ่งที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าวิธีการอื่น เพราะความคิดเปรียบเสมือนทิศทาง และชักนำไปสู่ภาวะที่เกิดความเครียดหรือไม่เครียดก็ได้ ขณะเดียวกันก็ส่งผลกระทบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านอารมณ์ ความรู้สึก และพฤติกรรมด้วย ในการเรียนรู้เรื่องความเครียดนั้น สิ่งหนึ่งที่ควรตระหนักอย่างยิ่ง คือความเครียดทั้งหลายที่เกิดขึ้น มักมาจากการที่เรามีทัศนคติต่อสิ่งต่างๆนั้นเป็นเช่นไร ในภาวะที่เราหมกมุ่น ครุ่นคิดกับปัญหาที่เกิดขึ้น แม้จะไม่ไตร่ตรองตามครรลองของความคิดที่มีอยู่ แต่ขาดความรู้ตัวว่า ความคิดที่เกิดขึ้นนั้นกำลังดำเนินไปสู่ผลกระทบต่อตนเอง โดยเฉพาะความคิดแบบเหมารวม ความคิดที่บิดเบือนเฉไฉ การคิดที่ผิดประเด็น คิดขยายจนเกินเลยไปจนกระทั่งคิดซ้ำซาก ตลอดจนความคาดหวังในทางลบ ลักษณะความคิดดังกล่าว ย่อมส่งผลทำให้เกิดความวิตกกังวล รู้สึกถูกข่มขู่ หรือหดหู่ ซึมเศร้าไปได้ทั้งสิ้นค่ะ ความหมาย การปรับเปลี่ยนความคิด เป็นการปรับปรุงการรับรู้ใหม่ เพื่อให้เกิดภาวะที่ก่อให้เกิดความคิดและความรู้สึกว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ในจิตใจได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องควบคุมสถานการณ์ใดจริงๆ ด้วยการใช้ความคิดที่เป็นไปในทางบวก และความเป็นจริงที่เป็นอยู่มาแทนที่ความคิดที่ก่อให้เกิดผลในทางลบ รวมทั้งการใช้วิธีอื่นๆ ที่จะช่วยให้เรารู้สึกเครียดน้อยลงได้ ข้อพึงพิจารณาเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนความคิด 1. การเรียนรู้ที่จะค้นคว้าหาจับประเด็นความคิดที่ก่อให้เกิดความเครียดของตน เป็นจุดเริ่มต้นของการปรับเปลี่ยนความคิด 2. ผู้ปรับต้องยอมรับก่อนว่า ความคิดที่เกิดขึ้นเป็นความคิดที่ผิด คือส่งผลถึงความรู้สึกที่ไปในทางลบ และสามารถปรับเปลี่ยนได้ โดยหาแนวคิดอื่นๆที่มีผลในทางบวกมาแทนที่ 3. ความคิดที่ปรับใหม่เป็นเพียงความคิดที่เสริมสร้างให้มีทักษะการคิดไปในทางบวกมากขึ้น เพื่อให้เกิดภาวะจิตใจที่ดีขึ้น ยังไม่ใช่การเปลี่ยนความคิดโดยสิ้นเชิง ทั้งนี้เป็นเพราะทักษะในการจัดการกับปัญหาของคนทั่วไปนั้นมีอยู่แล้ว แต่อาจถูกบดบังด้วยภาวะกดดัน บีบคั้น อันทำให้ทักษะที่มีอยู่ไม่สามารถใช้การได้เต็มที่ 4. การปรับเปลี่ยนความคิดนั้นจะช่วยลดความเครียดได้ดีขึ้น เมื่อใช้ควบคู่กับการปรับพฤติกรรม